โซเชียลระอุดราม่าแบนลีน่าจังดังกระหึ่ม จากเหตุการณ์ดมรักแร้ยุ่นภูษณุ นักแสดงหนุ่มจากซีรีส์วายร้ายนักนะรักของมาเฟียกลางไลฟ์ซ้ำด้นสดเล่นละครด่าหยาบฝ่ายชายกระชากหัว จนหลายคนมองว่าการกระทำดังกล่าวนอกจากจะเป็นการคุกคามทางเพศแล้ว ยังแสดงถึงการไม่ให้เกียรตินักแสดง ก่อนที่ต้นสังกัดจะยืนยันไม่ได้เพิกเฉย ให้นักแสดงหนุ่มพักเพื่อรักษาสภาพจิตใจ จากนั้นลีน่าจังก็ได้ไลฟ์พูดถึงเรื่องนี้ ซึ่งมีการตัดมาลงโซเชียลอีกครั้ง บอกคุกคามทางเพศบ้าหรือเปล่า นี่แก่ 63 ไม่มีอารมณ์ทางเพศแล้ว แถมไม่รู้จักด้วยซ้ำ รู้จักแต่พระเอกดังๆ ไม่สนใจติ่งเธอหรอก เพราะไม่ได้เอาเงินมาให้กิน แถลงข่าวก็ควรจะให้เกียรติกันบ้าง ทางด้านของหนุ่มยุ่นเอง หลังจากเกิดดราม่าต้นสังกัดสั่งพักงาน ก็ได้แต่เพียงโพสต์รูปอีโมจิเศร้าในทวิตเตอร์ส่วนตัว และมีการโพสต์ IG Story เป็นรูปท้องฟ้าวันใหม่ พร้อมกับอีโมจิรูปปลาวาฬ อีกทั้งในวันพรุ่งนี้ตัวของหนุ่มยุ่นเองก็มีงานออกอีเวนต์ แต่จะพร้อมให้สัมภาษณ์กับสื่อหรือเปล่าต้องติดตามกันอีกที